เดี๋ยววันนี้เราจะมาชงเครื่องดื่มด้วยนมสองตัวนี้กันนะคะ อันนี้จะเป็นนมข้นจืดของนกเหยี่ยวฟอลคอนนะคะ แล้วก็อันนี้ จะเป็นนมตีฟองของนกเหยี่ยวฟอลคอน เราจะใช้ส่วนผสมแค่ 3 อย่าง มาดูกันว่าเมนูที่เราจะทำอันนี้คืออะไร แต่ว่าตื่นเต้นกับการใช้อันนี้มาก เพราะว่าแบบ คือลองตีฟองดูแล้ว คือเขาอะตีฟองขึ้นดีมาก ฟองนุ่มมาก เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้ตีฟองแล้วมันจะแบบนุ่มฟูเหมือนเดิมไหม ไปดูกัน เดี๋ยวเราจะใช้เป็นเฮลซ์บลูบอยนะคะ สีแดงกลิ่นสละ ใส่ไป 30 ml นะคะ ประมาณนี้ จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ นมข้นจืดฟอลคอนอีก 30 ml นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ ตีส่วนผสมให้เข้ากันนิดนึง โอเค เดี๋ยวเราจะพักไปแป๊บนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปตีฟองนมกันนะคะ เราจะใช้เป็นตัวนี้ นมตีฟองของนกเหยี่ยวฟอลคอนนะคะ จะใช้อยู่ที่ 120 ml โอเค เดี๋ยวเราจะใช้อันนี้นะคะในการตีฟองนะ มาดูกันว่าน้องเขาจะมี ฟองที่ เนียนนุ่มขนาดไหน แต่ว่าเมื่อวานน่ะดิฉันลองเอาไปชงเมนูมัทฉะลาเต้ดูแล้วนะคะ ก็คือชงแบบ ใส่นม ตีฟองตัวนี้ แล้วก็ใส่ผงมัทฉะลงไปในนมเลยนะคะ ซึ่งนมก็คือเป็นนมที่เย็นจัดนะ พอตีออกมาแล้วก็คือได้เป็นตัวมัทฉะ ฟองนมที่นุ่มมากๆ แล้วพอเราเอาไป ชงดื่มกับนมสดอะค่ะ คือมันละมุนมาก ก็เลยจะมาลองทำเป็นเมนูนมชมพูดูว่า ถ้าเราเอามาชงแล้วอะน้องเขาจะมีความนุ่มละมุนขนาดไหน อันนี้ก็เดี๋ยวรอดูนะคะว่า เรา ตีฟองไปแล้วน้องเขาจะมีความขึ้นฟูขนาดไหน ในนี้ก็คือมีแค่นมสดอย่างเดียวนะคะ 120 ml ก็ ตีในแก้วพลาสติกแบบนี้เลย แล้วก็ใช้ก้านตีฟองนมแบบนี้นะคะ เดี๋ยวขอเทไปสักแป๊บหนึ่ง เรามาดูกันว่าน้องเขาจะขึ้นฟูได้มากขนาดไหนนะคะ โอเค อันนี้ใบเฟิร์นก็นัดตีประมาณนี้นะคะ น้องเขาก็มีความขึ้นฟูมากพอสมควรแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะไปเอาน้ำแข็งมาเติมนะคะ แล้วก็เติมตัว นมชมพูที่เราชงไว้เมื่อกี้ลงไปกัน จะใช้เป็นน้ำแข็งก้อนสี่เหลี่ยมนะคะ ทั้งหมด2ก้อน ใส่ลงไปในแก้วได้เลย ฟึบ โห ฟองนมมีความดูแบบนุ่มมาก เกิดอุบัติเหตุค่ะ แล้วก็ใส่อีกก้อนหนึ่งลงไปได้เลย ชึบ โห ฟองนมมีความฟูมากๆ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่เป็นตัว ไซรัปนมชมพูอันนี้ที่เราชงไว้เมื่อกี้ลงไปนะคะ เทลงไปเลย ฟองนมเขามีความฟูขึ้นมาดูสิทุกคน เสร็จแล้วค่ะ อันนี้ก็คือเมนูนมชมพูนะคะ สังเกตดูว่าฟองนมเขาดูแบบมีความนุ่มมาก เดี๋ยว เราลองใช้หลอดคนดูนะคะว่ามันจะเป็นยังไง โอเค เดี๋ยวเราลองใช้หลอดคนดูนะคะ โอ้ทุกคน คือฟองนมนุ่มมาก มีความแบบ ครีมมี่สุดๆ โอเค อันนี้ก็คือเมนูนมชมพูของเรานะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากลองชิมก็ไปทำตามกันได้นะคะ